ผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้ญาติทหารพรานที่เสียชีวิต อุบลราชธานีกำจัดผักตบชวาเพื่อแก้ไขปัญหาการระบายน้ำ ผู้ว่าอุบลราชธานีสั่งปชช.มาจากจังหวัดระยองกักตัว สิบสี่ วัน เตรียมปิดสี่แยกวนารมย์แยกดงอู่ผึ้งก่อสร้างอุโมงค์ในช่วงเดือนสิงหาคม ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้ญาติอาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ที่บ้านเลขที่ สองศูนย์สอง หมู่ เก้า ตำบลโพนงาม อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพราน มุจรินทร์ศรีแก้ว เพื่อเป็นขวัญกำลังใจซึ่งอาสาสมัครทหารพรานมุจรินทร์ศรีแก้ว เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สองสองศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สองสอง ขณะลาดตระเวน และรักษาความปลอดภัยครู บริเวณถนนเลียบริมคลองชลประทาน บ้านละโพ หมู่ สาม ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามอันหนึ่งเมื่อค่ำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญพวงมาลาหลวง พวงมาลาพระราชทาน ของสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานมุจลินศรีแก้ว ซึ่งญาติตั้งศพบำเพ็ญกุศล ณ บ้านเลขที่ สองศูนย์สอง หมู่ เก้า ตำบลโพนงาม อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย สำหรับอาสาสมัครทหารพรานมุจรินทร์ศรีแก้วอายุ ยี่สิบเก้า ปี บิดาและมารดาชื่อนายสมพงษ์และนางบัวไรศรีแก้วมีพี่น้องรวมห้าคนการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานมุจรินอย่างหาที่สุดมิได้
จังหวัดอุบลราชธานีกำจัดผักตบชวาเพื่อแก้ไขปัญหาการระบายน้ำ
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าเป้าหมายพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมได้มีการกำจัดผักตบชวาที่สวนสาธารณะกุดป่าขาวอำเภอวารินชำราบซึ่งในทุกๆปีจุดนี้มีจำนวนผักตบชวาสะสมอยู่และขยายพันธุ์เป็นจำนวนมากเลยทำให้ระบบการระบายน้ำไม่มีประสิทธิภาพส่งผลให้เส้นทางทางน้ำไหลไม่สะดวกฉะนั้นการลอกผักตบชวาและดูแลอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เพิ่มพื้นที่น้ำและในขณะเดียวกันช่วงหน้าฝนจะทำให้การระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้สำหรับการพัฒนาที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นการออกแบบเพื่อจะสร้างเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่เดือดร้อนกรณีน้ำท่วมเป็นบ้านพักพิงชั่วคราวในระหว่างที่น้ำท่วมพร้อมทั้งพื้นที่ตรงนี้หากมีการก่อสร้างมีการปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นศูนย์กลางการค้าการท่องเที่ยวตลาดน้ำจะทำให้ประชาชนนั้นรักหวงแหนที่ดินและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีสั่งการให้ผู้ที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดระยองต้องเข้าสู่มาตรการกักตัวดูอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัยและป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
จากกรณีที่มีการตรวจพบทหารอียิปต์ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าพักในโรงแรมและเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่จังหวัดระยองนั้นนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มีหนังสือสั่งการให้ผู้ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่จังหวัดระยองต้องเข้าสู่มาตรการกักตัวดูอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัยและป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นต่อมานายเสกสรรหมั่นจิตปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีมีหนังสือสั่งการให้เจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อบรมเด็กก่อนวัยเรียนสามแห่งรวม เจ็ดสิบสอง คนซึ่งเดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดระยองระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม กักตัวเองดูอาการอยู่ที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน พร้อมให้ปิดศูนย์อบรมเด็กก่อนวัยเรียนทั้ง สาม แห่ง เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนพนักงานที่ไม่ได้เดินทางไปกับคณะยังปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ เพื่อให้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการขณะเดียวกันทีมสืบสวนโรคประจำอำเภอศรีเมืองใหม่ได้ลงพื้นที่สอบถามเจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปทั้งหมด พร้อมให้คำแนะนำการกักตัวอยู่กับบ้าน แจกหน้ากากอนามัย และแอลกอฮอล์ไว้ใช้ระหว่างการกักตัว และมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาด ภายในตัวอาคารสำนักงานเทศบาลตำบล และศูนย์อบรมเด็กก่อนวัยเรียนทั้งหมด ล่าสุดนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดระยองในช่วงนี้จะให้มีการกักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัย ซึ่งขณะนี้มีผู้เดินทางมาจากจังหวัดระยองจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ในจำนวนนี้มีจำนวน เจ็ดสิบสอง คน เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่ โดยผลการตรวจหาเชื้อเบื้องต้นพบว่าทุกคนปลอดภัย ทั้งนี้นับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่มาจากจังหวัดระยอง ขอให้มีการลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และภายในหมู่บ้าน หรือชุมชนที่เดินทางไป เพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส แม้จะไม่มีใครเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงก็ตาม และทุกคนที่เดินทางมาจากจังหวัดระยอง ก็ยินดีให้ความร่วมมือเพื่อความปลอดภัย
พอดีมันมีเหตุการณ์ที่ระยองนะครับ แล้วก็เผอิญว่าทาง เทศบาลเขาจัดทัศนศึกษานะครับ ไปสองคันรถประมาณเจ็ดสิบสองคนนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ ขณะนี้นะครับก็ได้กลับมาแล้ว แล้วก็ยังมีขณะนี้เราจังหวัดเองในเรื่องของโควิดเหตุการณ์ที่ระยองเนี่ยเราก็ได้มีการสั่งในการตรวจตานะครับ ทุกหมู่บ้านมีตอนนี้มีคนที่ระยองเนื่องจากเรามี การเดินทางของรถโดยสารของสายการเดินทางนครไทยแอร์นะซึ่งก็ยังไม่ปิดนะครับ ก็ให้เดินทางปกติ เราก็ถือว่าคนที่มาจากระยองในช่วงนี้ก็จะให้กักกันตัวเองรวมถึงอยู่ที่บ้านนะครับสิบสี่วัน มีขณะนี้ประมาณหนึ่งร้อยสองคน ในหนึ่งร้อยสองคนนี้เจ็ดสิบสองคนนะเป็นพี่น้องทางเทศบาลหรือเครือข่ายสมาชิกชุมชนนะครับของเทศบาลศรีเมืองใหม่ นะครับ ผลเบื้องต้นขณะนี้เราได้มีการตรวจแล้วก็ตรวจเชื้อแล้วเนี่ยนะครับก็ทุกคนปลอดภัย แม้ว่าพื้นที่ที่ไปนั่นน่ะเรามีไปตลาดไปอะไรเงี้ยนะครับ ไปทัศนศึกษาเนี่ย ก็ทำให้ทุกคนก็ตื่นตระหนกนะครับ แต่ว่าขณะนี้ทุกคนก็สบายใจแล้วก็เราก็ยังจะดูแลต่อเนื่องนะครับ ทั้งเจ็ดสิบสองคนที่ศรีเมืองใหม่ รวมถึงคนที่เดินทางเข้ามานับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ใครที่มาจากระยองหรือไปมาหาสู่กัน เราก็จะขอให้มีการลงทะเบียนนะครับ กับฝ่ายสาธารณสุข แล้วก็หมู่บ้านชุมชนได้จัด ดูแลเป็นโฮมการันตีกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับไม่มีครับไม่มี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 สีเมืองใหม่ไม่ไม่มีครับตัวที่เข้าไปแล้วไม่ไม่มีแต่ว่าตอนนี้เราต้อง ดูไทม์ไลน์ของทหารอียิปต์ซึ่งตามที่แจ้งนี่นะก็มีอยู่ไม่กี่ส่วนไม่เช่น ห้างสรรพสินค้าแหลมทองนะครับแล้วก็สถานที่เที่ยวนะครับซึ่งของเขาเนี่ยก็อยู่ในบริเวณแต่ที่กังวลไม่ใช่ทหารอียิปต์ครับก็คือคนที่อย่างเช่นคนที่เป็นผู้ให้บริการนะครับที่ต้องเช่นออกจากห้างสินค้าที่ทหารอียิปต์เคยมาหรือ ทหารอียิปต์ที่พักโรงแรมแม่บ้านโรงแรมที่มีลูกมีเพราะฉะนั้นจุดที่เข้าไปนี่ก็อาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นภาพรวมเนี่ยไม่มีใครเข้าไปพื้นที่เสี่ยงนะแต่ก็อาจจะมีพื้นที่บางพื้นที่เล็กน้อยที่เขาอาจจะไปซื้อสินค้าก็เป็นคนไทยที่ซึ่งส่วนใหญ่ระยองก็ตรวจสอบแล้วไม่มีพันสี่ร้อยกว่าคนเนี่ย ขณะนี้ไม่มีใครมีอาการติดเชื้อครับ
คือตอนนี้ก็เราก็สั่งกักตัวแล้วใช่ไหมครับท่าน
สั่งกักตัวครับสั่งเป็นมาตรการของจังหวัดเลยประชุมคณะกรรมการสาธารณสุขเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเราประกาศวันรุ่งขึ้นเลยครับว่าใครที่เดินทางมาจากระยองหรือสายการเออโดยสารที่นครชัยแอร์ผู้โดยสารมาให้ลงทะเบียนให้มีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นที่ขนส่งรวมถึงสถานีเอ่อเอ่อสถา ท่าอากาศยานสถานีรถไฟด้วยแล้วสำหรับที่เดินทางด้วยรถส่วนตัวกลับมานะครับอย่างเช่นที่บุญทริกเมื่อวานก็มีสองรายกลับมาก็ให้นะครับรายงานตัวแล้วก็สอบสวนโรคแล้วก็กักตัวเลยนะซึ่งเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือครับเพื่อความปลอดภัย
จังหวัดอุบลราชธานีเปิดแผนเตรียมปิดสี่แยกวนารมย์ สี่แยกดงอู่ผึ้งในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เพื่อดำเนินการก่อสร้างอุโมงค์ประชาชนเตรียมใช้เส้นทางเลี่ยง
จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมแนวทางการบริหารจัดการงานก่อสร้างโครงการทางแยกต่างระดับแยกดงอู่ผึ้งและแยกวนารมย์เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างโครงการทางแยกโดยบริษัทส.เขมราชอินดัสทรีจำกัดบริษัทผู้รับจ้างโครงการนับเริ่มต้นสัญญาเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สิบห้า เดือนบริษัทได้ดำเนินงานไปแล้ว หนึ่ง ระบบระบายน้ำ ท่อระบายน้ำ สอง ถนนทางเบี่ยงรอบวงเวียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม งานคันหิน ทางเท้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเตรียมปูแผ่นทางเท้าตัวหนอน ซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดคิดเป็นปริมาณงาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนแผนงานหลังจากนี้ที่จะเริ่มดำเนินในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดจนสิ้นสุดสัญญา สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแผนงานดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง เร่งเก็บรายละเอียดรอบวงเวียนดงอู่ผึ้งวนารมย์เพื่อรองรับการปิดสี่แยก สอง ต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มต้นปิดสี่แยกวนารมย์และประมาณกลางเดือนสิงหาคม เริ่มปิดแยกดงอู่ผึ้ง สาม เจาะเสาเข็มประมาณ สอง เดือนสิงหาคมถึงกันยายน สี่ ทำการปักชิดพาย หรือแผ่นกำแพงกันดินเพื่อเตรียมขุดอุโมงค์ จากนั้นติดตั้งค้ำยันกำแพงกันดิน และทำการขุดเจาะอุโมงค์ ปรับพื้นที่อุโมงค์ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่ เดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า ทำการก่อสร้างพื้นอุโมงค์ โดยการเทคอนกรีตใช้เวลาประมาณ หก เดือน มกราคม ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก เทคอนกรีตกำแพงอุโมงค์ใช้เวลาประมาณ สี่ เดือน เจ็ด ทำการก่อสร้างพื้นวงเวียนด้านบนประมาณ สี่ เดือน แปด ทำการตกแต่งวงเวียนไฟฟ้าแสงสว่างตีเส้นจราจร งานติดตั้งป้ายจราจรเก็บความเรียบร้อยในช่วงมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้หลังจากการทำปิดการจราจรแยกวนารมย์และดงอู่ผึ้งในช่วงเดือนสิงหาคม ทางบริษัทจะกำหนดให้ประชาชนใช้เส้นทางเลี่ยงและทางเบี่ยงรอบวงเวียน ซึ่งเตรียมไว้ทั้งหมด ห้า เส้นทางดังนี้ หนึ่ง เส้นทางศรีสะเกษยโสธร ใช้เส้นทางบ้านทบอ สอง เส้นทางยโสธรอำนาจเจริญใช้ถนนคลังอาวุธ สาม เส้นทางอำนาจเจริญตระการพืชผล ใช้ซอยเทคโน สี่ เส้นทางตระการพืชผลเข้าเมืองอุบล ใช้ซอยมอเตอร์ไบค์ ห้า เส้นทางโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ เซ็นทรัลพลาซ่าเพื่อไปศรีสะเกษอย่างไรก็ตามในส่วนมาตรการและแนวทางการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการ จังหวัดมีมติให้แขวงทางหลวงอุบลราชธานีดูแลความเรียบร้อย ทางร่วมทางแยก บริเวณพื้นที่รอบแยกดงอู่ผึ้งและวนารมย์โดยให้มีการเพิ่มเครื่องหมายจราจร ตีเส้นถนนขาวแดง ลดความแออัดของการจราจร ทางเส้นทางเลี่ยงยโสธรอำนาจเจริญ ถนนคลังอาวุธ ให้เพิ่มป้ายจราจร และป้ายบอกเส้นทางเลี่ยงจากสวนสัตว์อุบลราชธานี เชื่อมออกไปยังหมู่บ้านห้วยคุ้ม นายนครสิริปัญญานันท์ในอำเภอเมืองอุบลราชธานี ในโอกาสเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสากำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ หนองนอกบ้าน บ้านผาแก้วใต้ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลกุดลาด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาด และหน่วยงานในพื้นที่ จึงได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาลำน้ำ ลำคลองเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อกำจัดผักตบชวา และวัชพืช และพัฒนาภูมิทัศน์ หนองนอกบ้าน ให้สะอาดสวยงาม เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามขาดแคลนณสะพานข้ามลำห้วยดวนระหว่างบ้านอูบมุงบ้านโคกสว่าง ตำบลโคกสว่าง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี นายชินวัฒน์ทองปรีชา นายอำเภอสำโรง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสากำจัดผักตบชวาและวัชพืช ในแหล่งน้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และโครงการคลองสวยน้ำใส ชุมชนร่วมใจกำจัดวัชพืช และผักตบชวา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และจิตอาสาพระราชทาน อำเภอสำโรงเข้าร่วมกิจกรรม ขอเชิญร่วมบุญถวายอังสะสามเณรวัดป่าอุบลแก้ว ร่วมบุญถวายอังสะผืนละ สามร้อย บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผืน บัญชีวัดป่าอุบลแก้ว ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดงานอบรมสำหรับผู้ประกอบการหรือบุคคลทั่วไปที่ต้องการเปิดร้านค้าออนไลน์ฟรี เปิดร้านค้าออนไลน์ซื้อก็ง่ายขายก็คล่องกับ Shopee พร้อมเปิดร้านค้าออนไลน์ Shopee ฟรี วิเคราะห์ลูกค้าพฤติกรรมบนตลาดออนไลน์ เรียนรู้กลยุทธ์การทำการตลาดออนไลน์ เทคนิคการตลาดออนไลน์ในยุคโควิด ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมโรงแรมสุนีแกรนด์ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด แปด เก้า นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบหมายนายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมงานและกล่าวรายงานต่อประธานในพิธี เปิดงานมหกรรมข้าวหอมมะลิคุณภาพ และของดี สี่ จังหวัดอีสานตอนล่าง สอง จังหวัดอุบลราชธานี และกลุ่มจังหวัดโขงชีมูล โดยมีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอลงกรณ์พลบุตร เป็นประธานในพิธีดังกล่าว ตามประกาศจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขทางคณะผู้จัดงานวิ่งเปิดฟ้าที่ผาชนะใดได้ตระหนักถึงความปลอดภัยและคำนึงถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านและทุกภาคส่วนเป็นสำคัญจึงขออนุญาตประกาศเลื่อนการจัดงานวิ่งเปิดฟ้าที่ผาชนะใดอย่างเป็นทางการจากเดิมที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามไปเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ทางนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน และยังเป็นการป้องกันโอกาสในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วย นายสุภสิทธิ์กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาที่ดินด้านการเกษตรและงานพัฒนาด้านแหล่งน้ำจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสุทธิชัยจรูญเนตรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีปฏิบัติงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีโดยที่ประชุมได้หารือสำรวจข้อมูลและกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อสนองตอบนโยบายของรัฐบาลในเรื่องการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ในที่ดินทำกินพร้อมหารือแนวทางเตรียมการรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและอุทกภัยที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเขื่อนสิรินธรนายมานพหงคำเมืองวิศวกรระดับเก้าและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมมอบลูกปลาตะเพียนของศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเขื่อนสิรินธรจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน ตัวสำหรับเลี้ยงในบ่อสาธารณะให้ชุมชนเขื่อนปากมูลและมอบกระชังบกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ กระชังสำหรับเลี้ยงปลาดุกให้กับ สิบสอง หมู่บ้านในรัศมี สาม กิโลเมตรโรงไฟฟ้าใหม่ทั้งนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูเยียวยาสร้างความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือนชุมชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สร้างการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมรอบโรงไฟฟ้าเขื่อนและสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน นายอาทิตย์พรคุณาวิศวกรระดับสิบและนางสาวนงลักษณ์สอนลีนักวิทยาศาสตร์ระดับหกร่วมประชุมและเสวนาการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ อำเภอวารินชำราบในประเด็นที่สาม เมืองแห่งการใส่ใจสิ่งแวดล้อม อำเภอสิรินธรในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน อำเภอสิรินธรให้เป็นอำเภอสะอาดสมพระเกียรติเมืองพระนามเจ้าฟ้าดำเนินการแผนงานโครงการระดับอำเภออย่างมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวอำเภอสิรินธรอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนโดยมีนายสนองมลัยขวัญนายอำเภอสิรินธรส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและผู้ประกอบการที่พักร่วมประชุมณห้องประชุมสาธารณสุขอำเภอสิรินธร ขอเชิญชมและเชียร์ฟุตบอลนัดกระชับมิตรเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีณสนามฟุตบอลสโมสรปอซิตี้ภายในโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราชในวันเสาร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยินดีต้อนรับผู้มาเยือนเยี่ยมชมถนนคนเดินเขมราชพร้อมออกกำลังกายเชื่อมสัมพันธไมตรียินดีต้อนรับทีม วี ไอ พี จังหวัดอำนาจเจริญและทีม Law French จังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณทีมเขมราชยูไนเต็ดรับผู้มาเยือน
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำ รวมถึงราคาน้ำมันกันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท สามสิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาน้ำมัน ดีเซล ยี่สิบสอง บาท สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาท สี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มา ออยไทย ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ